เรื่องราวสุดหรรษาบาระฮัม พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า เตรียมตัวไว้เลย เล็บสั้นหรือยาวจะกินอะไรได้เลิศกว่ากัน สาวๆแบวกันเชียวนะ ทับถมไปด้วยกองขนมเลยอ่ะ นมสมูทตี้ก็ดูน่าอร่อยถึงเวลาเติมท้องให้เต็มด้วยขนมอ่ะ มันต้องกรุบกรอบถึงใจแน่นอน อย่างที่คิดไม่มีผิดเลย ฉันขอบ้างสิ เจ้า super big โผล่มาจากไหนเลยเนี่ย เจส แบ่งฉันบ้างสิ ไม่มีทาง เธอกินไปตั้งเยอะแล้วอะ จะฟาดให้เกลี้ยงเลย แก่ยากแก่เย็น จะกัดแล้วนะ งาม หวานฉ่ำมากเลย ฮะนี่มันรู้อะไรกันน่ะ ดูเล็บฉันสิ ขำตายแหละ เอามาได้เลย นี่สิ สิ่งที่ฉันใฝ่ฝันนะ ขี้ขโมย เอาคืนมาเลยนะ ไม่ สาวๆ ยินดีต้อนรับสู่ห้อง challenge โชคดีนะจ๊ะ ผักเหรอ ไม่นี่ เส้นกะมี่หนุบหนับต่างหากเหมือนเส้นพาสต้าเลย <gasps> คิดออกแล้ว ที่จับเวลา เอาละมาเริ่มแข่งกันได้เลย ฮะพกตะเกียบมาจากบ้านพอดี สบายหรือ นี่เลย เล็บส้ม สิ่งประดิษฐ์ที่สุดล้ำเลิศ ตักใส่ปาก <laughs> แบบจุกๆกันนะ ธรรมดาไป ต้องสมุนไปเลย หรือเป็นไงล่ะ ของใครกันแน่ที่เลิศกว่ากันน่ะอ๋อ my gosh ฉันไม่ยอมแพ้หรอก เฮ้ย เล็บส้มไม่ได้การละ นี่นะ เอาเล็บออกกดปุ่มสะดวกกัมมี่พาสต้ากระจุย ฮะเฮ้ยฉันโดนลูกหลงไปด้วยอะ Sorry ไม่ได้ตั้งใจอะจำเลยค่ะคุณพี่ปราสาทแคนดี้เหรอ <gasps> สวยหรูดูแพง เกิดมาไม่เคยพบเจอ ทำไงกับเล็บยาวๆนี่ดีอ่ะเฮ้ยจะยากสักเท่าไหร่กันเชียวจิ้มไปเลย อร่อยฟินเวอร์ นี่ ก็ใช้สกู๊ปตักเลยสิพอดีเกินคาดลูกบอลมัชเมลโล่ที่รัก จัดเต็มเลยนะจ๊ะ โอเค ตัวช่วยมาถึงเวลาของจริงอะ ออกมาเล็บเท้าพิฆาตโดนอะ ตะลึงไปเลยสิยะเธอ รสใช่ไหม <laughs> Amazing อ่ะ อร่อยเลิศ โอเคแผนสำรองหรือ ก็ใช้เลื่อยไปเลยสิคะคุณพี่ ฮะเรียบร้อย เล็บหายเกลี้ยงเลย เธอน่ะเล่นผิดคนแล้วเจ้าแม่สาวมือจิ๋ว สงสาร <laughs> มา ฉันพร้อมแล้ว เจลลี่หมีชิ้นใหญ่สดใสเชียว เลิศมาสุดยอดมาก เล็บฉันก็เลิศนะ คิดออกแล้วถึงเวลาตกแต่งเจลลี่หมี เริ่มที่วิปครีม บีบลงไปเลยเพะปัง จากนั้นก็ ช็อกโกแลต น่ารักน่าหม่ำแกะซองออกเลยตะมุตะมีมากเวอร์ <laughs> ต้องลองชิมดูก่อนนะ อร่อยเริ่มต่อได้ ดูดีใช่ไหมล่ะฮะ โรยด้วยเกล็ดน้ำตาล ถึงเวลาหม่ำแล้วลุยเลยนะจ๊ะอุปกรณ์พร้อม <laughs> รสแมนแตนซะไม่มีใครเทียบเทียนเลย เวอร์มากฉันก็ต้องเลิศกว่า เล็บยาวเลยหยิบยากชะมัดเลย เฮ้ย ปิ๊งล่ะ ใช่แต่ใบเล็บขัดขัดถูถู ว้าวคมกริบเลยค่ะ ทีนี้แหละ ลุย โอ้นึกว่ากำลังเล่นฟุตนินจาอยู่นะเนี่ยเป็นไงล่ะกัมมี่แบร์จิ๋วหม่ำง่ายง่าย เพื่อนเล็บเธอมันคมได้ใจอ่ะขอบใจสำหรับหน้าม้าปังๆแบบลิซ่านะยะ high fashion มากเลย sorry นะจ๊ะเพื่อน <laughs> สาวๆ พร้อมเสิร์ฟ KFC ไก่ทอดอันดับหนึ่งกรุบกรอบไม่แพ้ใคร ชุดใหญ่ไฟกระพริบฉันน่ะช่างโชคดีนี่คือสิ่งที่ทุกคนใฝ่ฝันอยากจะรับทานจะเขมือบให้เกลี้ยงไม่แบ่งผู้ใดเลยเด้อเชอะ สุดยอดอะ ฟินสุดฉุดไม่อยู่ ขออีกชิ้นนะ วิงแซบเปรี้ยวเผ็ดซีดถึงใจอะ ชิ้นสุดท้ายแล้ว ยังไม่ทันอิ่มเลยค่ะคุณงมงมงม ฮะหมดเกลี้ยงเลย ฝั่งใหญ่นั่นยังเหลือเป็นกองเท่าภูเขาเลยอ่ะเริ่มแผนการลับสุดยอด จอมโจรกระตากกระตากว้า ลุย รับรองไม่รู้ตัวหรอก จากนั้นก็ใช้เล็บเจาะเข้าไปในกล่อง KFC สร้างประตูลับ เล็บยาวเนี่ยมันเกิดมาเพื่อฉัน สวยหรูแล้วก็ใช้งานได้จริงอะ เรียบร้อยแล้ว จะหม่ำเลยนะจ๊ะ อร่อย สุดยอดอะ จะกินได้จุใจไปเลย ขยายรูซะหน่อย เอาเลยนะ <laughs> มุดเข้าไปเลยดีกว่า <laughs> แผนการฉันนี่มันสุดปังปุริเย่ ถอดหน้ากากไปเลยสิจ๊ะ อร่อยอ่ะฮะถึงว่าไก่ฉันทำไมถึงหมดเร็วแปลกๆถึงเวลาแก้เผ็ดยายตัวแสบแล้วจัดกระบองเพชรยั่วๆไปเลยหนึ่ง เกิดอะไรขึ้นเนี่ย รู้สึกแสบๆไม่เป็นตัวเองเลยอ่ะ มนุษย์กระบองเพชร สัตว์ประหลาดฉันกินอะไรเข้าไปเนี่ย เฮ้ยตกใจซะเวอร์เลย เลยต่อแล้วกันนะขอบใจนะเพื่อนรัก งมงม รอบนี้เล็บยาวอ่ะเค้กใส่รุ้งและขนมหวานนี่สิอลังการฉันโชคดีซะจริงๆเลย ถึงเวลาผ่าเค้ก ข้างในจะเป็นอะไรกันนะ เฮ้ยตื่นเต้นแล้วสิ อ๋อแคนดี้จัดเต็มอะ หรูหรามา ว้าวอ่ะฮะ ถึงเวลาใช้ให้เป็นประโยชน์แล้ว เล็บสุดเลิศ <laughs> กินได้ด้วยนี่สินะเป็นความฝันที่เป็นจริงอะอยากเล็บยาวบ้างจัง จะทำอะไรกับหมาฝรั่งพวกนี้ดีนะ อ๋อคิดออกแล้วดึงออกมายาวๆเลย งมดึง ดึงออกมาเยอะๆ เล็บฉันก็ต้องปังเหมือนกัน ดูนี่สิ ทั้งเหนียวทั้งยาว น่ารักเหมอ เริ่มได้ อุ๊ยตาย ว้า หมากฝรั่งโผล่มาจากไหนขอชิมหน่อยนะ แม่หวัดดีดูเหมือนจะมาผิดที่ sorry นะ เตรียมตัวให้พร้อมโคล่าซ่าและเล็บยาวปังปังตื่นเต้นมากเวอร์เลย ถึงเวลาปิดฝาแล้ว หืม สู้ซ่า ถึงสว่างจริงอะเลิศ เปิดยากเปิดเย็น ใครเขาใช้เล็บยาวๆเปิดฝากระป๋องกันเลยยะ หน่อยแน่ไม่ได้การละ รอบนี้หล่อนแพ้ฉันแน่เลย ดูสิเล็บสั้นเปิดง่ายสบายเบือ ให้ตายสิ ได้มาแน่ ถ้าฉันไม่ได้กินเธอก็อย่าหวังเลย ถึงเวลาสนุกแล้วสิ เอาละเรียบร้อย และกระป๋องสุดท้าย สดชื่นซาบซาไปเลยใช่ไหมขอดื่มบ้างนะ นี่เธอ สาวๆเปิดเลยอ่าฮะสไปร์เหรอ และ จุ๊บจุ๊บเอ๊ไม่ค่อยยุติธรรมเท่าไหร่เลย ไอเดียบันเจิดฉันมีอาวุธลับซ่อนอยู่ในนี้แหละ อยู่ไหนกันนะ อ๋อนี่ไง Pop It ไม่ต้องไม่ใช่อันนี้สิ อยู่ไหนกันนะ ไม่ใช่อันนี้เหรออุ้ยโผล่มาได้ไง <laughs> แค่พกไว้ฉุกเฉินนะ สว่าน <laughs> กระเป๋าเธอจุได้เยอะจังเลยอะ ไม่สนละถึงเวลาฟาดให้เรียบอะ เจอสักทีแม่พิมพ์ไอติม <laughs> นี่เลยใส่ลงไปแบบจุกๆมันจะต้องอลังการ ต้องออกมาอร่อยเหาะชื่นใจอะ น้ำลายไหล สำเร็จ จากนั้นก็ อย่าลืมของโปรดของทุกคนนะจ๊ะช็อกโกบอล จากนั้นก็รอให้มันแข็งตัวอ๋อลืมไปว่ามีนี่เล็บเก๋ๆพร้อมใช้งาน อุ้ยเล็บหักไม่เหลือชิ้นดีแต่ก็ออกมาเรื่อยได้นะจะกินแล้วนะดูของฉันสิ <gasps> นั่นมันเจ๋งอ่ะ เย็นเจี๊ยบเลย ยามี <laughs> สนุกสุดเหวี่ยงไปเลยใช่ไหม วิดีโอใหม่กำลังจะมาแล้วอย่าลืมกดติดตามนะเจอกันใหม่คลิปนะอย่าลืมคอมเมนต์หากันบ้างบ๊ายบาย <laughs>